เงียบทำไมอ่ะ โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่ผมพีเช่นเดิมนะครับกับรายการ m.a.g familytv นะครับโอเคมาวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษคือคุณการ์ตูนนะครับซึ่งตอนนี้เราเป็นหวัดกันทั้งคู่เลยครับซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นหาอะไร ซึ่งเยอะกันไปปะ
โชคร้ายเปล่า
ซึ่งเยอะ
น่าจะโชคร้ายแหละ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามีนวัตกรรมใหม่
ประตูสองชั้น
ประตูอ้าว
ใครตีวะ
กูนี่แหละ
ไปนอนเถอะ
กูจะตายแล้ววะ
ง่วงนอนมากเลย
มีเนื้ออะไร
ไม่ได้นอนมา900 วันละ
ก็มึงไม่ยอมนอน
ทุยเหงื่อ
กูแกล้ง
เตียงนอนข้าตรงไหนวะข้างใน
เออ
ข้านอนละ
เอาลงไม่ได้
เหี้ยไหมครับโกรธมาก เมื่อกี้คุณวิทย์แกล้งผมนะครับทุบเตียงนอนผมดังอ้วอ้วอ้วเลย
เหรอ นะก็ อย่างที่ว่านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับการเอาชีวิตรอดในหลายคืนแรกนะครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายนะ ก็ไปทำการไปหาของมาละ ซอมบี้ ถึงเวลาตายของเจ้าแล้วอย่าเอาเลย ไอ้บ้า นี่ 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 นี่
เฮ้ยเพชรข้าลง ขุดถ้ำเลยเว้ย
ฮะ
ลงขุดถ้ำ
ซึ่งบ้านเราก็ประมาณนี้นะครับ
เก่าแก่เพราะ
บ้านกากากกระจอกกระจอกนะครับไม่เอาอะไรมาก ขนาดพื้นบ้านยังไม่ได้ปูเลย
ขี้เกียจสร้างไง
อ้าว
เนาะ
ไม่ใช่ขี้เกียจหรอกไม่มีงบประมาณ
ใช่ใช่
ตอนกลางคืนนี่กรี๊ดแตวแตกเลยไม่กล้าลงไป
มั่วแล้ว
ก็มันจริงนี่หว่า
เออใช่ไงก็จริง
วอต เนื้อ
เยี่ย
ตอนนี้ก็เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับโอเค
ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
วันจันทร์ผมมีงานค้างเยอะเลยนะครับก็อาจจะไม่ได้กลับมาถ่ายคลิป นะ ขออภัยกันด้วยนะครับ แต่ก็ผมไม่ได้ไปโรงเรียนนะผมเป็นไข้นะครับ
น้ำตก
ซึ่งตอนนี้คุณการ์ตูนเขาจะตกน้ำครับเห็นไหม
พีท
บอกแล้ว
อุตส่าห์ดึงน้ำมาเพื่อช่วยเองนะเนี่ย
บอกแล้วว่ามันจะตกน้ำอะไร
เพื่อเองตก เพื่อเองตก
ผมไม่ได้ช่วยเลยเพราะกูเห็น creeper
ไหน
ได้ยินเสียงสเกลด้วย ไอตัวสวย ไม่ต้องอุดน้ำนะไอตัวดีละ
เฮียคี
เพิ่งรู้เหรอ
ปเปอร์ฉันรักนายพี่
ฉันรักนายฉันรักนายฉันรักนายไอตัวจะเข้าไปใกล้ๆเกือบ
เวลค่าเพิ่งเหลือหนึ่งเมื่อกี้เหลือสี่
เกือบไปแล้วไม่ละมึง เป็นไร
เฮ้ยพีท
ไอตอนนี้คุณการ์ตูนก็เป็นบ้าครับ อะไร
ข้าขออะไรอย่างขอไม้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ให้
เหี้ย อะไรวะ
โชคดีนะครูเป็นคนช่างสังเกต ไม่ทันสังเกตนี่ไม่เห็นเหล็กมหาศาล
โอ้เหล็ก
ทุกคนผมขอแนะนำรายการหนึ่งนะครับ
ก็รายการหนึ่ง
ก็ มันเป็น ทุกคนไปหาดูกันใน จานดาวเทียมของทุกคนได้นะครับ ก็ช่อง 29 นะครับโมโน 29 นะครับ หรืออาจจะเป็น 39 ก็ได้ บางคนคนละรุ่นกันใช่ไหม
เออใช่
ก็อาจจะ 39 หรือ 29 ก็ได้นะครับ แต่หนังในช่องนี้สนุกมากเลยนะครับ
อืม
ผมเล่นไปแล้ว ผมดูไปแล้วนะครับ เมื่อคืนหนังเรื่องว่า 2012 วันสิ้นโลกครับ <coughs> โอ้ยโทษ
เหี้ยทอง
เป็นไข้ฮะ
กูรักมึง
ขุดดิ รักมันก็ขุดดิ รักมันมาก็กู สเกล
แต่กูรักเพื่อนมากกว่าอะไร
สเกลยิงเองทำไม
เออ
บอกว่าสเกลยิงนะกูไม่เกี่ยว เอาเนื้อซอมบี้วะ เอาบอก โดนเอาบอก
เอาเลย
มาเด โดนมาเดเอาเปล่าเนี่ยหันมา
แป๊บ แป๊บ
หันมา เร็วๆกินหมดก่อนนะ กูไม่ให้ ไอ้เขื่อย เอาเปล่า เพราะกูไม่มีเนื้อ ชิง
ขุดทองต่อ
ได้ยินเสียงสกิล
เฮ้ยอันตราย เราต้องหลบไว้ก่อนเผื่อเราตกลงไปโอ้นี่ไงตกแล้ว
หัวลาวาว
เฮ้ยไปหาลาวา
ทางกลับบ้านเราอยู่ไหนในตัว
อ้าว
ไม่ลืมทางกลับบ้านใช่ไหมเจอละ
ข้าไปสำรวจต่อเลย เยโดเลสตอ
ฮะ
เลสตอ
ทุกท่านจำคำนี้ไว้นะครับ และสโตนมักจะอยู่ใกล้เพชรครับ นะ นิทานนี่แหละจำไม่ได้ แต่โอกาสที่จะเจอเพชรมากที่สุดก็น่าจะอยู่ใกล้ redstone แหละ redstone ก็ คุ้มอยู่นะครับ เพราะภาคนี้ก็ได้มี redstone มาแล้ว ถามว่าผมเล่นอะไรนะครับ 0.13 M1 นะครับ นะ
มันไม่รอผมไงไป 0.13.1 แล้ว
แต่ผมมีอีกภาคหนึ่งครับ 0ครับ ถามว่าผมไปเอามาจากไหนครับ
เฮียสเกลตกใจ
ก็ไม่บอกหรอกครับ
เยี่ยมมากเลยเพื่อน
ไม่บอกหรอกครับ มันเป็นเว็บเว็บหนึ่ง มันไม่ใช่เว็บโกงอะ เว็บข่าวสารมากกว่า
พีชลาวา
ตูนค้างคาวห้อยหัว
ช่างมัน ฆ่ามันได้แล้วอะไรวะ
ค้างคาว ฮะไม่ได้ราคาเล่นๆทรมานสัตว์ไปงั้นแหละ
เพื่อความสนุกเลย
ใช่ทรมานสัตว์ไปงั้นไม่เอา gunpowder เอา gunpowder ไปทำไม
กันทา
ปัญชาเดอร์
กันชาวเดอร์
โอ้ย
อยากไปนรกปะ
ฮะ จะไปอ่ะ
เย้
ไอ้ตูนอย่าขุดข้างล่างนะ มึงอย่างเฉียวระวังข้างล่างด้วย ลาวาครับ
ได้เลยครับผมขอ
ตูน ถ้ามีสูตรถอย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 จากตรงนั้น ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ไหน
ยืนตรงนี้นี่แล้วก็วางน้ำไว้ข้างหลังอีกหนึ่งบล็อก
ได้เลย
วางน้ำไว้ข้างหลังอีก
เนี่ย
เออ เอ็งยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เฮ้ย
ยืนตรงนี้
อุ้ยแป๊บนึงจะตายแล้วไม่มีเนื้อ
ลงไปยืนลงไปยืน
อุ้ย
ลงไปยืนลงไปยืนลงไปยืน
ข้าไม่มีเนื้อให้ข้าทดลองทำไม
คอยดูคอยดู อ๋อคุณ obsidian เสร็จใช่ไหม
ข้าขุดให้เลยไหม
ฮะไม่เป็นไร
ข้าขุดให้
ไม่เป็นไร
ทำไมนานอย่างนี้วะ
อ่ะ รอแป๊บนึงครับคือผมไม่ได้จะขุด obsidian ในประตูนรกหรอกครับ เอาไว้ แสดงให้คุณการ์ตูนเขาดูเฉยๆว่าระบบมันเป็นยังไง นะครับคือถ้ามีลาวาอยู่ข้างล่างนะครับน้ำมันก็จะช่วย ช่างแม่ช่างแม่
มางั้นเราช่วยกันนะ ไอ้เหี้ย
ช่วยคนที
ได้ข้าช่วยขุดอยู่นะ ข้าจะเสร็จแล้วนะเว้ย
ทำไมเองไม่ถือ pickaxe ขุดวะ
ข้าก็ถือ pickaxe
เหมือน pickaxe มึงค้างวะ อะไรวะเนี่ย
pickaxe น่าจะค้างแหละ pickaxe ติด ได้แล้วออกไป
เอา pick
เป็นอะไรเดิน
obsidian แล้ววะ โดนเก็บน้ำปะ
ไป
กันได้แล้วพอแล้วไม่เล่นละปะขึ้น จะตายแล้วใช่ปะ ขึ้น
ใน5432อ่ะ
ขึ้นข้างบน ตัว ซอมบี้มา
ฆ่ามันเด้
เร็ว เรียบขึ้นข้างบน
พีทเมื่อกี้เขาเห็นอะไรฟ้า
เออขึ้นมา
มันอะไรวะ
มันไม่ใช่เพชร
เฮ้ยทางกลับบ้านอยู่ไหน
อ่ะ
น่าจะทางนี้แหละ
ก็ทางนั้นแหละก็ทางนั้นน่ะ
ที่ข้าจำได้ ถ้าข้าตกลงไปก็
กูไม่เก็บของให้นะ มึงจะไปทางไหนของมึงอ่ะ
เอ้ยผิดทางขมั่ว ข้าเดินเลย
ไอ้บ้ามันเป็นคนขุดลงมาแท้ๆกี่นาทีแล้วเนี่ย เพิ่งอัดครับถามไปอย่างนั้นแหละ9 นาทีแล้วไอ้บ้า
อังอังอัง
โอเอวดาชิจิ
พีทมืดแล้วแหละ
โรดเก
ยังเฉยเลย
มืดแล้ว
ยังเช้าแล้ว
มืดแล้วเช้ ทำอะไรวะ ไปตกปลาไป
หิว
ไปตกปลาไป
โคตรโคตรหิวเลยกินเนื้อซอมบี้ก็ได้
แยแมงมุมอยู่ไหนวะ ไม่มีแยแมงมุมไม้อ๋อมีอยู่อันหนึ่ง
กินแล้ว
เดี๋ยวไปฆ่าแมงมุมอีกสองตัว มีแยแมงมุมให้ฆ่าไหม
เออ
อะ
ไม่มี
ไหนวะตัวเองไงล่ะ
ไม่มีเลย
อะไรวะ
ฆ่าตายไง
อ๋อ กินเนื้อปลาไปดิ โอเค
ดำก่อน
คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ถ่ายเยอะ
อีพีเอส
คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ